สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีหมูสามชั้นติดตู้เย็นอยู่ เลยนึกอยากเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูพะโล้หมูสามชั้นค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ เป็นพะโล้หมูสามชั้นใส่ไข่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นหมูกันเลยนะคะ หมูสามชั้นที่เรามีเนี่ยให้เพื่อนๆหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกสามเกลอกันก่อนนะคะ กระเทียม ผักชี แล้วก็พริกไทย เมื่อเราโขลกสามเกลอละเอียดแล้ว เราจะนำลงผัดในน้ำมันนะคะ เราจะนำสามเกลอลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ เมื่อสามเกลอเราหอมได้ที่แล้วเราจะตักพักเอาไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำน้ำตาลโตนดลงมาคั่วไฟอ่อนๆให้น้ำตาลละลายนะคะ พะโล้สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะคะเพื่อนๆ ไม่มีการใส่ผงพะโล้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะทำตามขั้นตอนแบบสูตรโบราณแท้ๆเลยค่ะ เราจะคั่วน้ำตาลไปเรื่อยๆจนละลาย แล้วก็สีสวยนะคะ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำปลาลงไปค่ะ น้ำตาลโตนดที่เราใช้วันนี้เป็นแบบแข็งนะคะ พอดีแบบอ่อนเราไม่มีค่ะ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือระวังอย่าให้น้ำตาลไหม้เท่านั้นเองค่ะ เพราะถ้าเกิดน้ำตาลไหม้เนี่ยก็จะทำให้น้ำพะโล้ของเรามีรสขมค่ะ หากน้ำตาลที่เรากวนแห้งหรือว่างวดจนเกินไปให้เพื่อนๆเติมน้ำลงไปทีละนิดทีละนิดได้เลยนะคะ เพื่อให้เราสามารถกวนไปได้ต่อนะคะ จนกระทั่งขึ้นสีสวยค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ พอน้ำตาลเริ่มงวดและได้สีตามที่เราต้องการแล้ว ก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่สามเกลอที่เราผัดเอาไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่หมูสามชั้นที่เราเตรียมเอาไว้กันนะคะ เราจะผัดหมูให้เข้ากับเครื่องนะคะ ปกติการทำพะโล้นะคะ เราจะทำหม้อใหญ่ๆ เคี่ยวเอาไว้หลายๆวัน ยิ่งเคี่ยวน้ำซุปยิ่งซึมเข้าไปในเนื้อหมูหรือว่าไข่เนี่ยจะยิ่งอร่อยอร่อยมากๆ วันนี้เราทำแค่พอรับประทานนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดค่ะ พอเริ่มได้ที่แล้วเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ปริมาณไม่มากอย่างนี้เราจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในระหว่างที่เรารอหมูเรา ตุ๋นไปกับน้ำ พะโล้นะคะ เราก็มาปอก ไข่รอกันดีกว่าค่ะ ไข่ต้มนะคะที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วค่ะ ไข่ของเรา เดี๋ยวเราจะมาชิมรสกันนะคะ กลิ่นหอมมากๆค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ อร่อยมากๆ นี่เป็นการลองทำในครั้งแรกของเรานะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่า สีที่ปกติจะต้องเป็นสีค่อนข้างเข้มกว่านี้เนี่ย ด้วยความที่เรามีเวลาในการเคี่ยวน้ำตาลน้อย วันนี้สีเลยอ่อนนิดนึงนะคะ แต่รสชาติอย่างนี้เลยค่ะ จะบอกว่าการปรุงรสใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนก็แล้วแต่ เวลาเราปรุงรสให้เพื่อนๆปรุงตามที่เราชอบได้เลยนะคะ สูตรของแต่ละสูตรไม่มีตายตัวนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะตัดนั่นเติมนี่เพื่อที่จะให้กลมกล่อมตามแบบฉบับที่เพื่อนๆต้องการได้ เช่นถ้าเพื่อนๆชอบความหวาน เพื่อนๆก็สามารถใส่น้ำตาลให้มากกว่าเกลือแล้วก็น้ำปลา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหวานกลางๆ ก็ลดความหวานลงมา เติมน้ำปลากับเกลือลงไปให้ตัดนิดนึง เพื่อที่รสชาติจะได้กลมกล่อม รสชาติของพะโล้โบราณนะคะ ก็จะออก หวานนำนะคะ แล้วก็จะมีความเค็ม ตัดไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ความอร่อยเนี่ยขึ้นกับแต่ละคนเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่สามารถที่จะบอกว่าสูตรไหนแบบเป็นที่แน่นอนได้ ปรุงได้ตามที่เราชอบได้เลย เราได้เติมไข่ต้มลงไปนะคะในขั้นตอนนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตุ๋นไข่ต้มกับหมูสามชั้นของเราไปอีกสักประมาณ สี่สิบห้า นาที ให้น้ำเขาเนี่ยงวดนะคะ แล้วก็น้ำซุปเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อไข่ แล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อหมู ให้นุ่มนะคะ จนมีรสอร่อย แล้วเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูพะโล้สูตรโบราณของเราในวันนี้ค่ะ ใช้เวลาในการทำนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องเคี่ยวน้ำตาลให้ได้ที่ เนี่ยใช้เวลาน้อยไปหน่อยนะคะ สีก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ ได้ผลอย่างไรมาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ